สวัสดีครับอยู่กับผมซูมครับวันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการโปร minecraftpe ครับ ขั้นตอนแรกครับ โหลดแอปที่ที่มีชื่อว่า Pocket Edition ครับ พอคุณโหลดเสร็จนี่ ผมก็ได้ตั้ง My World ไว้แล้วครับ กดที่ Pocket Edition ครับ มามีไอ้นี่อยู่ครับ กดเข้าไปเลยครับ คือไอ้นั่นครับ แล้วกดที่ in edit อันนี้ครับ อันแรกครับ ไม่รู้ชื่ออะไร กดที่รูปตรงนี้ครับ กดครับ แล้วกดอันแรกครับ แอปแรกครับ กดแล้วเข้าไปเลยครับ กดที่เขาบราวครับ มันจะมีของให้คุณเลือกครับ ผมอยากได้ D O O โดครับ ไอรอนโดครับ ผมก็อยากได้สองร้อยกว่าอัน กดตรงนี้ครับ สี่สี่หก คืออะไรผมยังไม่รู้ครับ แล้วเราก็เข้าไปใน My World Minecraft ของเลยครับ ใช้ได้ โอ้โห ใช้ได้เฉพาะเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสิบสองจุดเจ็ด ครับ เวอร์ชัน สิบสาม ศูนย์จุดสิบสาม นี่ก็น่าจะใช้ได้ ขอแค่เดาๆครับ เข้ามา My World ครับ ของนี่มันไม่มีตัวตนครับ ไปเอาอัพใหม่ครับ ครับ เข้าไปที่ Edit เดิมครับ ก็มาต่อครับ จากเมื่อกี้ครับ ก็เข้าที่ Pocket Edit ครับ เข้าที่ อันนี้ครับ กดอันนี้เหมือนเดิมครับ ถ้ามันไม่ได้ครับ ลองทำอีกสักรอบครับ แล้ว ผมอยากได้ โอ้โห มันอยากได้บล็อกหญ้าครับ สักหกสิบสี่อันพอครับ
ไม่ต้องห่วงด้วยหอม
นี่ครับ ได้ดินมาแล้วครับ
รูหนูทางเข้าสู่โลกของหนูไง
ถ้ามันยังไม่ได้ครับ ทำตามขั้นตอนเดิมครับ ไป ตลอดตลอดเลยครับ
แค่ซื้อตั๋วแล้วก็คลานเข้ามาในรูของหนูทุกคนจะได้สนุกกันสุดๆไปเลย
ครับ
ไว้ใจหนูเถอะไม่ได้โม้ นี่หูหนูนะแล้วก็จมูกหนู
นี่ได้มาแล้วครับ บล็อกหญ้าครับหกสิบสี่อันครับ
ครั้งที่ไปในโลกของหนู พวกเขาก็ใส่หูหนูกับจมูกหนู
ครับนี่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 ครับ โอ้โห มันแจ่มเลยครับ เยี่ยมไปเลยครับ แหละขาหักเลยครับทีเดียว สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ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 จากบอกให้รู้ไว้ อยากบอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง หมอบอกต้องตัดทิ้ง แฟนฉันต้องทำใจเอือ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  ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยว่าคลิปนี้มีอะไรที่ไม่ดีผมจะได้เอาไปแก้ไขเด้อ แต่ตอนนี้ผมต้องไปไล่ฟันซอมบี้ก่อนละ ให้เวลาต้องมาคุยแล้วล่ะ เจ้าวัวน้อยแกตาย เฮ้ๆไปก่อนนะเด้อเฮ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 ้อ